ครับมา นี่เดี๋ยวช่างตั้มจะพา มาดูมอเตอร์มือสองของ ทางร้านนะครับ มอเตอร์มือสองนะครับ ทุกตัวนะครับ จากทางร้านผมนะครับ คือผมก็ มีเวลาก็วิ่งหาแหละ พอได้มาผมก็จะเอามาเช็ค เอามาถอดดูนะครับ ว่าขดลวดเดิมไหมอะไรไหมนะครับ ถ้าเป็นมอเตอร์ ของผมนะครับ ถ้าเป็นมอเตอร์ทั่วไปแบบนี้นะครับ ไม่ใช่พวกมิซูไม่ใช่พวกอะไรนะ ถ้าเป็นลวดไม่ใช่ลวดเดิมลวดพันมาแล้วนะครับ ผมจะไม่เก็บนะครับ ผมจะตีลวดทิ้งเลย ผมจะรื้อลวดทิ้งเลย แต่ว่าถ้านี้เดิมๆนี่ครับ ถ้าเดิมๆนี้ไม่เคยพันไม่เคยอะไรเนี่ย อย่างเงี้ยผมจะเก็บนะครับ เพราะมอเตอร์ อย่างเงี้ยค่อนข้างจะไม่ค่อยช้ำนะครับ ดูจากแบริ่งดูจากอะไร ตัวนี้ผมก็ กำลัง มีเวลาแล้วไม่ใช่ครับ พอมีเวลานะครับ ก็เลยรื้อเก็บ ล้างเก็บหน่อยนะครับ ก็ตัวนี้เดี๋ยว ผมก็เอาไปทำการอบนะครับ อบไฟแล้วอาบน้ำยาทับไปสักรอบหนึ่งนะครับเคลือบน้ำยาทับไปอีกรอบหนึ่ง ก็ ส่วนมากนะครับ ลูกค้าที่มาซื้อมอเตอร์มือสองจากที่ร้านผมนะครับ ผมก็จะเช็คลูกปืนนะครับเนี่ยครับ ผมก็จะเช็คแบริ่ง เช็คแบริ่งเช็คเพลาเช็คปลอกนะครับ เช็คปลอกว่าปลอกหลวมไหม ปลอกหลวมไหมลูกปืนแตกไหมอะไรไหมอย่างเงี้ย ผมจะเช็คไว้ให้เลยนะครับ คือลูกค้าซื้อไปก็ใช้ได้เลย ส่วนมากนะครับ ลูกค้าประจำผมนะครับ ที่ซื้อกับผมประจำอยู่นะครับ ที่ซื้อกับผมประจำอยู่ก็ เขามาซื้อนะครับ ถ้าเขาตั้งใจมาซื้อเขาก็เห็นแล้วเขาก็ซื้อเลยนะครับเขาก็ไม่ค่อยต่อราคาไม่ค่อยอะไรหรอกครับ เพราะว่าเขารู้ว่า ทางร้านนะครับ คือผม ซื้อไปใช้ได้นอนนะครับ คือรับประกันครับ เพราะเราเป็นช่างพันมอเตอร์อยู่แล้ว แล้วก็เรามั่นใจนะครับ เราถึงขาย แล้วเราคุยกับลูกค้าแล้วก็เอาไปใช้กับอะไรอะไรอะไร ว่าไหวไหมไหวไหมแนะนำก็แนะนำกันนะครับ แต่ส่วนมากลูกค้าที่ลูกค้าประจำนะครับ เข้ามาเขาก็ซื้อเลย เขาก็มั่นใจอยู่แล้วว่าซื้อไปใช้ได้แน่นอน ถ้าใช้ไม่ได้ก็เป็นทางนู้นแหละครับ ว่าเครื่องติดลูกปืนแตกอะไรหรือเปล่า เอาไปขับว่าอะไรไหวหรือไม่อะไรเงี้ย อย่างนี้ผมก็จะ นี่นะครับ ทำการ ถอดเช็คล้างอะไรอย่างเงี้ยเรียบร้อยนะครับ คือผมก็จะเช็คของผมนี่ลวดเดิมๆนะครับเนี่ยเดิมๆลวดดีเลยนะครับลวดสวยตัวนี้ลวดสวยมาก ก็เดี๋ยวผมล้างทำความสะอาดก็เก็บนะครับเดี๋ยวผมพามาดูนะครับ นี่นะครับก็จะเหลืออยู่ประมาณแค่นี้แล้วครับของผมจะมีไม่ค่อยเยอะแล้วครับก็จะมีแค่นี้ ก็จะเก็บเท่าที่มีครับก็เก็บมาตัวไหนเก็บมาขายไปเก็บมาขายไปตัวไหนอยู่นานหน่อยก็อยู่ไปครับก็ไม่เน่าไม่เสียอยู่แล้ว เรามั่นใจว่าของเราดีนะครับยังไงก็ขายได้ครับ เรามั่นใจว่าของเราดีของเรา ใช้ได้ทุกตัวนะครับ นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นตระกูล10แรงนะครับ10แรง10แรง10แรงนะครับแล้วแต่ลูกค้าชอบยี่ห้อไหนนะครับ ก็ปกติจะมีมิซูอยู่ประมาณ 4-5 ตัวนะครับแต่ขายไปหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็น มิซูนะครับตัวนี้ลวดเดิมตัวนี้สวยมากครับ ตัวนี้มิซู5แรงนะครับนี่ครับ380แต่ตัวนี้เป็น380 440นะครับ ตัวนี้สวยตัวนี้เดิมนะครับตัวนี้5แรง เดิมเลยลวดเดิมมาก อันนี้ตัวนี้ของโอเว่นนะครับ เนี่ยตัวนี้ ของเว้น ตัวนี้ก็อาจจะนานหน่อยลูกปืนอาจจะล็อก ต้องมาถอดดู ก็อันนี้ของเว้นก็ลวดเดิมอันนี้ก็เดิมเดิมหมดนะครับตรงนี้ลวดเดิมหมด มิซูอันนี้3แรง3แรงมิซูนะครับ2สาย ตัวนี้เดิมเดิมแท้ๆเดิมมางดางบวชเลยครับ ก็อาจจะมีของมือสองครับก็จะมี รอยยกรอยถอดรอยนี่มั่งครับแต่ว่า มั่นใจว่าตัวนี้เดิมแน่นอนลวดเดิมแน่นอนอะไรเดิมแน่นอน ก็ เดี๋ยว พอมันเยอะๆขึ้นนะครับเดี๋ยวก็ค่อยๆเก็บไปนะผมก็ไม่ได้ค่อย ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้มีเวลาวิ่งหา ก็ทำไปเรื่อยครับทำไปเรื่อยจับมาเรื่อยบางทีมีสวยก็เก็บนะครับ พอเก็บมา ก็มาคัดอย่างนี้แหละครับ คัดแล้วก็มาทำความสะอาดทำความสะอาดมาอบให้เรียบร้อยแล้วก็ เอาไปวางขายนะครับ ก็ เดี๋ยวถึงเวลามีคนมาหาก็ขายได้นะครับตรงนี้ก็ผมขายเรื่อยนะครับแต่ว่าผม คือก็ว่างๆก็ทำเก็บว่างๆก็ทำเก็บนะครับเผื่อมีใครต้องการมาหาก็ซื้อพอดี ก็ไม่ได้รีบขายนะครับไม่ได้รีบร้อนขาย ไม่ได้ต้องรีบขายได้วันนี้วันนี้ไม่ได้รีบนะครับของมันดีอยู่แล้วครับเดี๋ยววันใดวันหนึ่งมันก็ขายได้ครับเพราะเราทำอาชีพนี้อยู่แล้ว ครับก็โอเคถ้า ท่านใดสนใจมอเตอร์มือสองนะครับก็เดี๋ยวฝากกดไลค์กดติดตามไว้นะครับเดี๋ยวถ้าผม มีเยอะๆนะครับ เยอะๆก็จะถ่ายรูปลงมา ลงให้ดูเยอะๆนะครับตอนนี้ก็เริ่มทยอยเก็บนะครับแต่ยังไม่มีเวลาเก็บได้เยอะนะครับส่วนมากพอเก็บพอจะเยอะเยอะๆก็ลูกค้ามาก็ซื้อไปทีละ2ตัวนะครับวันก่อนก็เอา10แรงไป2ตัว ก็มาก็ถึงเวลาก็ซื้อเลยผมลองไฟให้ดูเลยเพราะซื้อกับผมไปไม่ต้องไปเดาครับ ไม่ต้องไปเดาไม่ต้องไปลุ้นว่าใช้ได้ไม่ได้ครับซื้อไปใช้ได้แน่นอน ครับ ก็ประมาณนี้ครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับก็เพื่อเป็นกำลังใจ เผื่อมีผลงานดีๆเรื่องมอเตอร์เรื่องประสบการณ์ งานช่างหลายๆด้านนะครับหลายๆด้านก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ช่างตั้มก็ ฝากเป็นคลิปมอเตอร์มือสองไว้อีกหนึ่งคลิปแล้วกันเนาะ เผื่อท่านใดสนใจก็ทักมาหาได้นะครับหามอเตอร์รุ่นไหนอะไรยังไง ในเขตระยองนะครับ เขตระยองถ้าไม่ไกลมากผมก็วิ่งส่งฟรีให้นะครับ แต่ว่าต้องคุยกันก่อนคุยราคาคุยอะไรให้แน่นอนครับไปวิ่งไปส่งฟรีให้ ครับโอเคนะคลิปนี้ช่างตั้มฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ